มัสยิดกลางสงขลา
ทัชมาฮาลเมืองไทย
วันนี้พี่คิมกับน้องหนู Lazy Coup นะครับ พามาเที่ยวจังหวัดสงขลากัน
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าสงขลาเนี่ยมีที่เที่ยวที่น่าสนใจเยอะมาก และตอนนี้ด้านหลังของเรานะคะ
ใช่
ก็คือมัสยิดกลางสงขลานั่นเองค่ะ
มัสยิดกลางสงขลาเป็นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คสำหรับจังหวัดสงขลาเลยนะครับ มีช่างภาพที่มีชื่อเสียงของคนไทยมาถ่ายรูปกันที่นี่เยอะมากเลยนะ
อือหือ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามัสยิดกลางสงขลามีอะไรเที่ยวแล้วก็น่าสนใจยังไงบ้างค่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่า ไปดูมุมถ่ายรูปกันด้วยไป
ด้านหลังหนูนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมัสยิดกลางสงขลาค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเป็นศาสนสถานที่สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้เลยค่ะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิมทุกคน แต่ว่าคนที่นับถือศาสนาพุทธหรือว่านับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาอื่นๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาเที่ยวรับชมความสวยงาม แล้วก็เรียนรู้คำสอนของที่นี่ได้ค่ะ ที่นี่นะสวยจนขนาดมี nickname ที่แบบหลายๆ คนเรียกกันว่าทัชมาฮาลเมืองไทยเลยค่ะ
ตอนนี้แสงก็ยังแรงอยู่นะครับ พร้อมด้วยสภาพอากาศที่ดีมากนะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราก็เลยเข้ามาด้านในก่อน เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมแนวอินเดีย มีการตกแต่งพื้นที่เป็นแบบ marble หรือแบบเป็นหินอ่อนนะครับ ซึ่ง texture ของหินอ่อนเนี่ยมันจะสะท้อนภาพกลับขึ้นมานะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากเรื่องการสะท้อนเนี่ยถ่ายจากมุมนี้นะครับ เป็นมุมซุ้มโค้งที่เป็นจั่วทรงนี้นะมาดูกันเลยว่าถ่ายไง มา หนึ่ง สอง สาม เวลาเราถ่ายเราก็ กดเลียดพื้นเลย มันจะช่วยในการสะท้อนเงาได้แบบดีมากเลย แล้วก็เลนส์ที่ใช้ก็เป็นเลนส์แบบ เลนส์ portrait นะครับ ผมชอบใช้ระยะ 85 1.4 มาก มันช่วยในการแบบคัดแบบออกมาแบบเต็มที่เลย หนึ่ง สอง สาม
สำหรับใครที่อยากเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของมัสยิดด้านในนะคะ หนูก็แนะนำว่าเรื่องเครื่องแต่งกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย อย่างหนูเองเนี่ยรู้สึกว่าที่เนี่ยมีความสวยงามเปรียบเสมือนทัชมาฮาลของอินเดียใช่ไหม เราก็เลยตัดสินใจแต่งชุดโดยใช้ผ้าของอินเดียมา แล้วก็ตัดเป็นลักษณะแลงก้าค่ะ แต่ว่าชุดที่หนูตัดมาเนี่ยก็จะเป็นแลงก้าประยุกต์ ก็คือจะไม่ได้แบบโชว์เอวลอยขนาดนั้น ก็คือแต่งให้สุภาพแล้วก็ให้เหมาะสมเคารพกับสถานที่ค่ะ แล้วก็จะได้มาเที่ยวกันได้อย่างถูกต้องถูกธรรมเนียมถูกประเพณีกันนะคะ
หลังจากเดินมาข้างในนะครับ architecture ข้างในแบบสวยอลังการมาก
สวยจริง
เป็นแบบสถาปัตยกรรมอินเดียที่แบบ เน้นความอลังการ เน้น symmetry
อือฮึ
ก็คือความสมมาตร แล้วก็แบบ ข้างในเนี้ยถ้าพูดถึงการถ่ายรูป คือเราจะเน้นใช้เลนส์วายเก็บ
Architect ให้หมด
architecture ให้ครบเลย แล้วก็ใช้ เลนส์ ultra wide ได้ยิ่งดีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย architecture เขาจะ ทำให้เป็น symmetry คือมีความสมมาตร
อืม
เราก็ต้องดูทั้งแกน x แกน y เวลาจะถ่ายรูปก็คือแกน x ก็คือระนาบพื้นแกน
อือฮึ
y คือระนาบเสา
เสา
เราจะทำให้ทุกอย่างมันตรงเข้าที่กันหมด เราจะได้ดูแล้วเป็นการถ่าย Architecture บวกกับ Portrait ได้อย่างลงตัว
คือจริงๆอ่ะหนูเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายเส้นตรงแล้วดูไม่ออกว่ามันตรงไม่ตรงหรือมันเอียงเรื่องวะ
<laughs> เข้าใจ
พี่มีเทคนิคแบบว่าบอกเพื่อนๆไหมว่าแบบว่าเออถ่ายยังไงแล้วมันจะแบบตรงจริง
ก็ จริงๆก็ไม่ยากแค่เปิดกริดแล้วก็เส้นระนาบน้ำ
อืม อือฮึ
ในกล้อง ซึ่งมีทุกตัวอยู่แล้ว
แล้วเราก็ค่อยเอาเสาแล้วก็เส้นตรงเส้นพื้นในรูปอะมาเทียบกับอันนั้นเหรอ
ใช่ มาเทียบกับเส้นระนาบน้ำ
อ๋อ
นะ แล้วก็
โอเค
อย่างน้อยมันก็ใกล้เคียงกว่าที่เราเดาเอง
อือฮึ
คือมือถือก็มีกล้องก็มี
อือฮึ
ก็คือเปิดไว้ เปิดกริด เปิดเส้นระนาบ
ก็จะดู
เส้นระดับน้ำ
ง่ายขึ้นเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งง่ายๆที่ใครถ่ายเส้นตรงแล้วเอียงตลอดเหมือนหนู
ใครชอบถ่าย minimal architecture คือตรงนี้ต้องเป็นเลยแหละ
อืม อืมโอเค
เดี๋ยวลองดูมุมนี้ต่อ ป่ะ ตรงนี้แหละ ตรงเลย ตรงเป๊ะ จริงๆ ตรงนี้เป็นมุมที่เราตามมาจาก
หมอปาล์ม
หมอปาล์มโบอิทแฮนนะครับ IG และก็เพจหลงทางของน้องทิวนั่นเอง
ใช่ ใช่แล้ว
ซึ่งเขาเป็นคนมาเปิดมุมนี้ เราก็เลยตามรอยมานะครับ มุมแรกที่จะแนะนำนะครับ เป็นมุมแนวตั้ง ซึ่งบังเอิญว่ามันมีฝนตกเล็กน้อยช่วงกลางวันก่อนหน้าที่เราจะมานี่นะครับ เราจะมีแอ่งน้ำเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้พอดีเลยเหมือนจงใจ เราจะใช้ภาพแนวตั้ง แล้วก็ให้สะท้อนน้ำแล้วก็มีแบบนะครับ ซึ่งก็คือน้องหนูเรานี่เองอ่ะเดี๋ยวลองดูเลย เอาหน้าเลนส์แนบลงไปบน น้ำขังตรงนี้แต่อย่าให้หน้าเลนส์จุ่มลงไปนะ ขยับออกมานิดนึง
ตอนนี้นะคะพี่คิมก็กำลังถ่ายในส่วนของมัสยิดสะท้อนน้ำเป็นช่วงที่แบบว่าแสงเย็นแล้วก็พระอาทิตย์กำลังตกค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมที่ ช่างภาพหลายๆคนชอบมาถ่ายแลนกันที่นี่เพราะว่ามันเหมือนทัชมาฮาลจริงๆยิ่งสะท้อนน้ำนะยิ่งสวยเลย สำหรับมัสยิดกลางสงขลานะคะ หนูก็คิดว่าเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งเลยล่ะที่มีความสวยงามแล้วก็อลังการงานสร้างมากๆของจังหวัดสงขลานะคะ แต่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็ยังมีที่เที่ยวสวยๆอีกเยอะ ยังไงเดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็ยังพากันไปเที่ยวที่สงขลาอยู่นะ รอติดตามกันด้วยล่ะ